ทั้งวันแล้วจะมืดแล้ว ตัดทั้งวัน ตัดไปอีกหนึ่งเดือนหนึ่งปี เคลียร์พื้นที่ ต้องตัดออกเนี่ย เต็มไปหมด ไม่ได้ตัดอีกเท่านี้ ลงไปในป่านู่นอีก ลงไปถึงริมนู่น ตัดทั้งปี นี้ยังตัดยังไม่ทะลุ ทางเดิม ไอ้นี่ตัดไปก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นไหม
ก็ตัดไปเถอะ
นู่น รอยตัด
อืม โอ้ต้นไม่เหลือเลยสิ
ต้องรีบตัด เมื่อวานตัดตรงนี้ เมื่อวานตัดเข้าไปในอุโมงค์นี้ โอ้ วันนี้วันที่ ยี่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสิบสาม ในนี้ยังเข้าไปไม่สุด ต้องเข้าไปนู่นนะให้สุดนู่นริมถนนเลย เมื่อวาน ตัด ตรงซีกโน้นกับซีกนี้ ซีกนี้เหนื่อยก็วิ่งมาเข้ามาเจาะตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยวก็ทะลุกัน วันนี้ วันนี้ตัดตรงนี้เอาตรงนี้ออกให้โล่ง นี่ นี่เมื่อวานกับวันนี้ ตรงนี้ให้โล่ง มืดแล้วเนี่ย หกโมงกว่าแล้วจะกลับแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาลดน้ำอีกทีหนึ่งเนอะตัดไปถึงริมถนนนู่น เกือบถึงริมถนนละเว้นไว้ประมาณสองเมตร เฮ้ย ไหนลองถ่าย ตรงนี้ทะลุไปถึงหน้าริมถนนด้านหน้า นู่นนู่น นู่นทะลุถนน โอ้ยมืด มืดตึบ